สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียน อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านของพูนเสมอแทรคเตอร์ สาขาระยองสาขา 1 กันนะคะ แต่ก่อนจะไปอัปเดตกันนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า ค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะคะ และเดี๋ยวจะพามาดูหน้าร้านของพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา1กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพหน้าร้านบรรยากาศหน้าร้านของเรานะคะ เวลาลูกค้าเดินทางมุ่งสู่จันทบุรีนะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ หน้าตาประมาณนี้มีป้ายแบบนี้อยู่นะคะ นี่เลยนะคะ รถก็จะอยู่ในร้านซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่มีจอดหน้าร้านบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกจะเป็น MU 4902 นะคะ ใบดันผานพรวน รถปี 64 นะคะ อยู่ที่ 549,000 นะคะ ส่วน MU 55 นะคะ ใบดันอย่างเดียว 439,000 บาทนะคะ และ MU 5702 นะคะ ใบดันอย่างเดียวตอนนี้จะโปรโมชั่นทั้ง 2 คันเลย 619,000 บาทเท่านั้นเอง รถสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆ ปีสูงนะคะ ลูกค้า หากสนใจเอารถเข้าไปทำสวนทำไร่นะคะ MU กุ้งแนะนำเลยนะคะ สภาพดีๆ สภาพเดิมนะคะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นรถรุ่น L3218 SP นะคะ คันนี้เพิ่งเอาเข้ามาเลยนะคะ อยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะลูกค้ายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ L4018 SP นะคะ คันนี้ยังไม่รู้ราคาเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวดูราคาแล้วจะมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งหรือถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ L4018 นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ นี่เลยหากลูกค้าสนใจนะคะ แล้วก็มี L3408 ขายตามสภาพนี้ 139,000 บาท รถสวยๆ เช็คสภาพแล้ว เครื่องเกียร์ใช้ได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้าหากสนใจ 139,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าในร้านกันนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้ติดจองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันเลย L4708 นะคะ 369,000 บาทใบดันผัดพรวนนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เข้ามาใหม่ L4018 SP ตัวนี้ยังไม่มีราคาเลย นะคะ แต่ถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งดูราคาให้เพราะรถมันเพิ่งเข้ามา แล้วก็มี L3408 นะคะ 219,000 บาทใบดันผ่านพรวน L3608 SP 319,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีคันนี้นะคะ L3608 SP คันนึงนะคะ 319,000 บาทค่ะ แล้วก็จะมี L4018 นะคะ 359,000 บาทใบดันผ่านพวนนะคะ แล้วก็ L4018 SP คันนี้ 419,000 บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีคันนี้นะคะ L3218 SP เป็นรุ่นคิสนะคะ ใบดันผ่านพวนอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ รถปี 64 นะคะ ถัดมาเราไปดูรุ่นใหญ่นิดนึง รุ่น4สูบจะเป็น L5018 SP จะมี 2 คันด้วยกันนะคะ L5018 SP นะคะ อยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ สนใจคันไหนบอกกุ้งได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี L5018 คันนี้ 439,000 บาท จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ แล้วก็มี L5018 คันนี้ คันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ เอามาจอดวางไว้ก่อนยังไม่รู้ราคา แล้วก็คันนี้นะคะ L5018 449,000 บาทนะคะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นบิ๊กเลยนะคะ รุ่นใหญ่เลยนะคะ เป็น M108 ปี 56 นะคะ ใบดันอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ add วิดีโอ add ไลน์กันมานะคะ กุ้งแนะนำนะคะ หากลูกค้าสนใจจองออนไลน์นะคะ ให้วิดีโอคอลทุกกรณีก่อนวางมัดจำไม่ว่าจะเป็นจากร้านพูนเสมอหรือจากร้านไหนก็ตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า